สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับ ดูครับ ทีมงานน้องโพนะครับผม ก็ช่วงบรรยากาศช่วง 2 โมงเช้านะครับแม่ๆ ผู้คนก็ไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับผม นี่มีแต่ทีมงานเรานะครับ <laughs> แม่ๆ ครับผม ยังสู้ต่อไปครับ วันนี้ก็พาแม่ๆ นะครับผมมาดูบรรยากาศ การออนทัวร์ในหมู่บ้านนะครับแม่ๆ วันนี้เราก็ลงมาจากเขาแล้วนะครับผม ลงมาจากเขานะครับผม เพื่อจะเดินทางไปเรื่อยนะครับผม อยู่บนเขาก็ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นะครับแม่ๆ วันนี้ลงมาจากเขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม ยังเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เก็บภาพบรรยากาศการออนทัวร์นะครับผม เบียร์ครับ มาดูน้องเบียร์ได้อะไรครับผม ครับ น้องเบียร์ครับผม ได้กล้วยมาฝากน้องผม บรรยากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะครับแม่ๆ ขอให้แม่ดูแลสุขภาพด้วยด้วยครับเด้อ ดูรูปเป็นกำลังใจให้ครับผม ดูน้องโพยืนรออะไรครับผมแม่ๆ ดูครับ น้องโพรอทานอะไรครับแม่ๆ รอลุ้นนะครับผม ช่วงนี้ก็กินเยอะนะครับผม กินเยอะมากๆ เลยนะครับ ทั้งข้าวเหนียว ทั้งอ้อย ทั้งต้นกล้วยเลยนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ให้น้องอัดข้าวเหนียวได้แล้วนะครับผม โอ้ ได้อ้อยครับผม ได้ยอดอ้อยครับผม เมื่อคืนนะครับ น้องโพลงเก้าอี้ เก้าอี้เบี้ยวเลยนะครับผม วันนี้ได้เอามาซ่อมเสร็จแล้วนะครับผม ไม่รู้ลงท่าไหนนะครับผม เก้าอี้เบี้ยวเลยนะครับผม อ้อยเยอะนะครับผม ดูครับ นี่กินแต่ปลายนะครับผม เพราะว่าน้องเรียกกินได้นะครับ นี่ถ้าเดินในหมู่บ้านอีกเราก็จะมาเก็บเอานะครับแม่ๆ มาเก็บต้นอ้อยนะครับผมไปให้กิน ตอนที่ขึ้นรถไปหมู่บ้านใหม่นะครับผม ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้พักนะครับ ก็จะเดินทางไปบ้านใหม่ต่อนะครับผม ดูบรรยากาศนะครับแม่ๆ ตอนเช้าก็ไม่ค่อยเงียบนะครับ ตอนเช้าก็ถือว่าผู้คนก็เยอะนะครับ แต่สายๆ อย่างนี้ช่วงโมง 2 โมง 2 โมงกว่าๆ นี่ เริ่มแล้วนะครับแม่ๆ เริ่มผู้คนก็ไปทำไร่ทำสวนท่านนะครับผม นี่ครับผม โอ้ บรรยากาศ สวัสดีครับ โอ้โห นี่พ่อควรครับผม
สวัสดีครับ
เฮ้ย อิ่มแล้วนะครับผม สู้กันบ้านใหม่นะครับ บ้านนี้ก็ยังเรื่อยๆ นะครับผม แม่ๆ ยังเรื่อยๆ ถือว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเราก็สู้นะครับ ดูมีแต่ทีมจักรยานเราเลยนะครับผม <laughs> ดู แม่ๆ ดูตอนนี้นะครับ ดูตอนนี้กับช่วงที่น้องมาออกทัวร์ใหม่กับระหว่างการได้ทัวร์ได้เดือนหนึ่งนะครับ ความแตกต่างของน้องก็จะดูนะครับ อ้วนสมบูรณ์กว่าเดิมนะครับผม เพราะว่าข้าวเหนียวนี่กินวิตามินเยอะนะครับผม ข้าวเหนียวบ้าง กล้วยบ้าง แล้วก็อย่างหนึ่งอื่นก็น้องช้างของเราได้ถ่ายเทอาหาร สลับสับเปลี่ยนอาหารแบบวันหนึ่งกินกล้วย วันหนึ่งกินต้นกล้วย อย่างนี้นะครับผม โอ้ เดินไวมากครับผม แต่รีบไปบ้านใหม่นะครับ ดู เพราะว่าน้องรู้นะครับว่าบ้านนี้ไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน ก็จะรอไปอีกบ้านหนึ่งก็จะออกพักแล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานของเราก็เก็บข้าวของเพื่อจะเข้าบ้านใหม่นะครับผม นี่ครับ น้องโพก็มายืนรอนะครับ เพราะว่าอยู่บนรถมีกล้วยนะครับผม หลายหวีเลย จะรีบขึ้นไปบนรถอย่างเดียวเลยครับ น้องโพ นี่ครับ ด้านบนรถนะครับแม่ๆ ก็มีกล้วยสุก นี่ครับ โอ้ อยู่บนรถก็มีกล้วยสุกให้กินนะครับผม นี่ ท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพธิ์เงินด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ควาญเอกกับน้องโพธิ์เงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ